สำหรับท่านใดที่ต้องรับประทานยาสมุนไพรบรรเทาปวดเมื่อยตามร่างกาย ศูนย์สมุนไพรพิมพาเภสัชขอแนะนำยาบรรเทาปวดเมื่อยตราพิมพา เป็นยาแผนโบราณเลขทะเบียนเลขที่ จี หนึ่งหกห้าทับหกศูนย์ มีสรรพคุณเป็นยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ในตำรับยาประกอบด้วยเถาเอ็นอ่อน เถาวันเปรียง เถาโคคลาน เถาสะค้าน รากช้าพลู และตัวยาอื่นๆ ที่มีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ใช้รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล วันละ สาม ครั้งก่อนอาหารเช้า กลางวัน เย็น ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตราพิมพา ได้รับการขึ้นทะเบียนยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเรียบร้อยแล้ว ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตราพิมพา ผลิตโดยศูนย์สมุนไพรพิมพาเภสัช สั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด